แม่บุญธรรมครับเรนนี่ฟู้ดครับโรงอาหารของเราไว้ ได้ประมาณเกือบเดือนละสั่งออเดอร์ที3-4รอบนะครับรอบละทีเกือบหมื่น 20,000วันนี้สั่งมาอีกรอบเรามาเยี่ยมแกดูกัน ร้านแม่บุญธรรมครับ มาข้างหลังเลย สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
จาก Renny มาส่งสินค้านะครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหล็อตนี้เท่าไหร่เนี่ย
จ้า ดีจ้า เป็นหมื่น
เป็นหมื่นสั่งแต่ละรอบนี่ที่เป็นหมื่นเลยใช่ไหมแม่โอ้โห
จ้า
แม่ค้าก็น่ารักครับคุณแม่สวยมากนะคุณแม่สวยมากนะครับ ร้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านโนนตะโกจ้ะ
โนนตะโกอำเภอ
หมู่ 10
หมู่ 10อำเภอ
อำเภอบ้านขามอำเภอจตุรัส
จตุรัสอยู่บ้านขามเนาะบ้านขามอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
อยู่บ้านขาม จ้ะจังหวัดชัยภูมิ
โอ้โหสั่งที่ รอบนี้หมื่นกว่า
จ้า
หมื่นกว่าโอ้โหดูมาดูตู้ครับโล่งเลย ไม่มีอะไรเลยครับ
ขายดีนะ
ขายเกลี้ยงครับขายดีครับกำไรแพ็คหนึ่งสูงสุดถึงเท่าไหร่แม่
60
60กำไรแพ็คหนึ่งกำไรแพ็คหนึ่งเท่าไหร่นะ
40 60
60 40
40 จ้า
โอ้โหได้ขนาดนั้นเลย
จ้า
ตั้งแต่ลง Renny มารู้สึกกำไรเยอะ
ขายดี
ดีใจไหมแม่
ดีใจ
ดีใจเนาะดีใจมากๆโอ้โหฝาก Renny ไปด้วยเนาะอยู่ในใจเสมอเนาะ
จ้า